สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง กับรายการ กินกาแฟกับปู่แอด เย็นวันเสาร์ เป็น อี พี ที่สาม ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน เป็นเรื่องเล่าความทรงจำ และก็นั่งคุยจิบกาแฟไปด้วยกันยามเย็นๆ หรือยามค่ำสำหรับบางคนนะครับ กาแฟวันนี้ มีขนมแก้ม แต่เรื่องราวที่จะพูดคุยตั้งแต่เรื่องราวของเพลงประจำสัปดาห์ ที่ปู่แอดจนตขออนุญาตพูดถึงเบื้องหลังของเพลง เรื่องของหนังสือแนะนำประจำสัปดาห์ ว่าสัปดาห์นี้มีหนังสือเป็นหนังสือแปลของดอกเตอร์กายวิน ที่พูดถึงเรื่องของการซ่อมแซมความสุข หมายถึงการเยียวยาจิตใจตนเอง เป็น Emotional First Aid การปฐมพยาบาลหัวใจเบื้องต้น เป็นหนังสือที่น่าอ่าน และน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งจะช่วยคนหลายคนได้ดีทีเดียว จากนั้นจะพูดถึงคลิปแนะนำประจำสัปดาห์ จะไปย้อนรอยระฆังคู่ที่แม่สวย ย้อนรอยขวัญใจลุงป้อมชลรัศมีงานทวีสุข กับตำนานระฆังคู่ที่แม่สวยคลิปนี้มีคนดูประมาณหนึ่งล้านคนเมื่อประมาณหกปีกว่าๆเกือบเจ็ดปีที่แล้ว และสุดท้ายจะเป็นคลิปแนะนำว่าเป็นคลิปที่ควรจะต้องดูและไม่พลาดจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปฟังตอนท้ายนะครับ ทั้งหมดนี้เราก็เดินทางมาสู่ อี พี ที่สาม และก็จะพยายามทำสัปดาห์ละครั้งแบบนี้ รู้สึกอย่างไรคิดอย่างไรก็เขียนมาคุยมาบอกกันนะครับ ด้วยจิตคารวะจากปู่แอดจอนอตอ สำหรับคลิปเพลงแนะนำประจำสัปดาห์นี้ แน่นอนว่าเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้ นอกจากเรื่องราวของบัตบาสมงคลธีรโคตร ก่อนจะพูดเรื่องราวของมงคลธีรโคตรกับบทเพลงชุด ยังยืนเด่นโดยท้าทาย ปู่แอดจนตขอพูดถึงความในใจเพียงเล็กน้อย ปู่แอดจนตพูดตลอดเวลาว่าการทำเพลงของปู่แอด ไม่ใช่ทำเพลง แต่เป็นการนำเสนอสารคดีประวัติศาสตร์สังคมผ่านเสียงดนตรี ปู่แอดจนตอาจจะตั้งความหวังที่ยิ่งใหญ่ การทำคลิปข่าวของปู่แอดจนตตอนนี้ประมาณ เจ็ดพัน คลิป และเข้าใจว่าช่วงเวลาที่เหลือในชีวิตคงน่าจะทำได้ถึงหมื่นคลิป ทั้งหมดจะจัดหมวดหมู่เป็นหอจดหมายเหตุทางเสียง เรื่องราวทางประวัติศาสตร์สังคมที่บันทึกไว้อย่างน้อยประมาณ ยี่สิบ ปี หรือย้อนหลังแบบเลือนลางบ้างก็ สี่สิบ ปีเป็นอย่างน้อย ในขณะเดียวกัน เพื่อเข้าใจถึงอารมณ์ความรู้สึกอย่างแท้จริง มากกว่าการแค่อ่านตัวอักษร ก็คือการนำเสนอเรื่องราวผ่านเสียงดนตรี ซึ่งสามารถสะท้อนถึงอารมณ์ทางสังคมของผู้คนได้ ผ่านเสียงดนตรี เพราะฉะนั้นปู่แอดจนตต้องขอซื่อสัตย์ต่อข้อมูลข้อเท็จจริง บทเพลงของปู่แอดที่หลายคนบอกว่าแปลก หรือบางคนถึงกับสบถว่าเพลงเชี่ยอะไรวะเนี่ย เพราะมันเป็นดนตรีที่สะท้อนความเจ็บปวด คนอยู่ในเรือนจำคนอยู่ในคุกใครจะมีความสุข คนที่แม้กระทั่งลูกตัวเองยังไม่ยอมให้อุ้ม คนที่กระทั่ง ไม่กล้าพูดถึงเรื่องราวที่ทำให้ตัวเองเจ็บปวด ทั้งหมดมันสะท้อนความเจ็บปวด แต่แน่นอนว่าสังคม สังคมไทยเป็นสังคมที่หลีกเลี่ยงการเผชิญความจริง แล้วข้อเท็จจริงก็คือว่า คนเหล่านี้ที่ประสบ ชะตากรรมไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของเขา แต่เขาเป็นตัวแทนของคนในสังคม ที่ขอพูดความจริง แล้วก็โดนข้อหาทางการเมือง เพราะเขาเห็นต่างกับผู้มีอำนาจ เพราะฉะนั้นปู่แอดจนตต้องขอซื่อสัตย์ ต่อสารที่พวกเขาอยากส่งออกมา หลายคนอยู่ในเรือนจำหลายคนลี้ภัยอยู่ในต่างประเทศ การเขียนเพลงของปู่แอด เหมือนกับการทำงานวิจัยชิ้นหนึ่ง คือการค้นคว้าวิจัยว่าพวกเขาถ่ายทอดอะไร แล้วขอเป็นข้อมูลที่เรียกว่า ปฐมภูมิ คือมีคำบอกเล่าอย่างแท้จริงว่าเขาพูดอะไร คนที่บันทึกต้องเชื่อถือได้ และนำข้อความเหล่านั้นมาเรียบเรียง ใช้สำนวนไทยอุปมาอุปไมยหรือเขียนตรงๆแล้วแต่เหตุการณ์ ทั้งหมด จะสะท้อนให้เห็นว่าพวกเขาสื่อสารอะไร แล้วแน่นอนว่าการเลือกทำนองดนตรี ก็จะเป็นไปตามบุคลิกลักษณะของแต่ละคน กรณีของอายกันฤทัยคล้ายอ่อนหรือมงคลธีรโคตร ถ้าดูจากรอยสักบนมือ บนตัว สไตล์การขี่ ชอปเปอร์ของมงคล สไตล์การที่เรียกว่าโผงผางพูดตรงไปตรงมาของอายกันฤทัย แนวเพลงที่ควรจะเป็นก็คืออินดี้โฟล์กแบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ทำนองดนตรี และ เสียงร้อง ที่ออกมา จะสะท้อนจากความรู้สึกของผู้คน เพราะเสียงดนตรีคือเสียงแห่งภาษาแห่งการสื่อสาร ที่จะบ่งบอกว่าพวกเขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไร มันเป็นข้อเท็จจริง และมันเป็นประวัติศาสตร์สังคม บทเพลงชุดโขงถึงแซนซึ่งสะท้อนพวกเราที่หนีตาย ข้ามไปแม่น้ำโขงข้ามไปอยู่ลาวบางคนหนีไม่รอด ก็ต้องจากตายไป บางคนที่หนีรอดก็ต้องจากเป็นไปอยู่ในต่างแดน ไปตายในต่างแดนอย่างกรณีของวัดวัลยางกูลซึ่งก็อยู่ในคิวที่จะต้องเขียนเพลงให้เขาเช่นเดียวกัน หรือตอนนี้ อายุเจ็ดสิบกว่ากำลังโรยลาเต็มทีอย่างจรัญดิษฐาอภิชัย หรือแม้กระทั่งคนที่กำลังเติบโตขึ้น จากอายุ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อย่างน้องพลอยที่แวนคูเวอร์แคนาดา ทั้งหมดก็จะเขียนผ่านเพลง เพลงเหล่านี้สำหรับปู่แอดคือสารคดีดนตรีที่จะบันทึกเอาไว้ และคาดหวังว่าจะมีเพลงอย่างน้อยประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน เพลง เก็บไว้ในจดหมายเหตุ หอจดหมายเหตุที่จะเป็นบันทึกให้คนรุ่นหลังอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าเข้ามาฟัง และรับรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนที่เกิดขึ้นในห้วงเวลานั้นๆนี่คือความในใจของปู่แอด แน่นอนว่าหลายคนอาจจะบอกว่ามันแปลกไม่เคยได้ยินเพลงแบบนี้ เพราะเพลงของคนไทยส่วนใหญ่ฟังให้สบายใจแล้วก็ลืมเรื่องราวความทุกข์ที่ต้องเผชิญอยู่ตลอดเวลา แต่ปู่แอดขอนำเสนอความจริงเท่านั้น ด้วยจิตคารวะ จากปู่แอดจอนอตอ เพลงที่เอามาให้ฟังวันนี้ ก็ยังหายใจอยู่ ของมงคลธีรโคตรสะท้อนเสียงผ่านลูกกงออกมาจากเรือนจำจากการสัมภาษณ์โดยศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน เชิญฟังกันครับ
สีผนัง เย็นยักเยือกเงียบงัน ที่นี่ ผมยังหายใจแต่ไม่มีเสรี สีผนังเย็นยักเยือกข้างเงียบงัน หน้าที่เยี่ยมนั้นมันช่างสั้นเหลือที่ ผ่านจอสิบสี่นิ้วเห็นหน้าอยู่ตรงนี้ แค่เสียงที่สั่นไหว กอดไม่เคยถึง ห้องมันแคบแต่ใจไม่เคยแคบแม้ไร้แสงแดดแต่ยังหายใจ กำแพงสูงเพียงใด ก็ขังได้เพียงกายหัวใจ ยังตะโกนน้องกองว่าเราไม่แพ้ ห้าสิบสี่ปีครึ่งเขียนอยู่บนกระดาษ แต่ชีวิตจริงผมขอเขียนที่ลมหายใจ จอสิบสี่นิ้วกันเหมือนห่างแสนไกล ไม่อาจแทนอ้อมกอดที่อยากส่องไป ความเงียบกดทับแต่ใจยังตะโกนความหวังยังส่องแสงแม้ฟ้ามืดมน ผนังเย็นยะเยือกไม่ค่าความฝันผมยังยืนเด่นแม้โลกพยายามปิดตา อย่าซึมเศร้าข้างเตียงตื่นว่าผมยังอยู่ ความมืดกี่ชั้นก็ไม่ปิดตะวัน ลมหายใจแต่ละเสี้ยวคือการประกาศ ว่าผมยังยืนเด่นแม้ในห้องแคบ ห้องมันแคบแต่ใจไม่เคยแคบแม้ไร้แสงแดดแต่ยังหายใจ กำแพงสูงเพียงใด ก็ขังได้แค่กายหัวใจยังตะโกนก้องว่าเราไม่แพ้ ห้องขังมันแคบ แต่หน้าประวัติศาสตร์มันกว้างไกล และจะขอใช้ลมหายใจที่ยังเหลืออยู่ เขียนชื่อผม ลงไปในหน้านั้น
สำหรับกาแฟแก้วนี้ นั่นก็คือเรื่องราวของหนังสือแนะนำประจำสัปดาห์ สัปดาห์นี้ปู่แอดจนตขอแนะนำหนังสือ ที่เป็นหนังสือขายดีเมื่อหลายปีก่อน ซ่อมแซมสุขที่สึกหรอ Emotional First Aid เป็นหนังสือที่ด็อกเตอร์กายวิน นักจิตวิทยาเขียน หลายเล่มซ่อมแซมใจแล้วไปต่อ How to Fix Broken Heart หนังสือที่เหมือนคู่มือการดูแลจิตใจจากการผิดหวัง ความผิดหวังที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา ตั้งแต่เรื่องประจำวันจนถึงเรื่องที่ผิดหวัง ทั้งหมดถอดมาจากประสบการณ์ความเจ็บทางใจของดอกเตอร์กายวิน เขามักบอกคนอื่นเสมอว่าตัวเขาเองก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง เคยถูกเผชิญหน้ากับการปฏิเสธ ความล้มเหลว ความรู้สึกผิด ความสูญเสีย นั่นคือจุดเริ่มต้นที่เขามาเห็นเป็นเหตุผลและแรงบันดาลใจ ในการเขียนหนังสือเพื่อต้องการช่วยเหลือผู้คนเยียวยาจิตใจ ด้วยการสร้างคู่มือการเยียวยาให้กับตัวเอง สำหรับรายละเอียดของหนังสือเล่มนี้ขอสรุปโดยย่อๆว่า บาดแผลทางกายทายาเดี๋ยวก็หาย แต่บาดแผลทางใจต้องทายาชนิดไหน กินยาแขนงใดเล่าจึงจะสามารถเยียวยาได้ พวกเราไม่เคยถูกสอนให้ปฐมพยาบาลจิตใจของตนเอง หรือการซ่อมแซมหัวใจส่วนที่สึกหรอ เมื่อร่างกายเจ็บป่วยเรารู้ว่าเราต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างไร เช่นมีบาดแผลต้องทำความสะอาดต้องใส่ยาแผลถึงจะหาย เป็นไข้ต้องกินยาลดไข้เพื่อไม่ให้อาการทรุดหนัก กระดูกหักต้องเข้าเฝือกไม่ให้กระดูกผิดรูป แต่หากถามว่าจะทำอย่างไร เพื่อบรรเทาอาการเจ็บป่วยจากการถูกปฏิเสธ เพื่อรักษาบาดแผลจากจิตใจของความโดดเดี่ยวความเหงา อาการปวดที่หัวใจเหมือนมีดแทงเข้าที่ขั้วหัวใจหลังจากเลิกลากับคนรัก เศร้าโศกจนแทบหายใจไม่ออกกับความสูญเสียคนที่เรารักอย่างสุดชีวิต หรือแม้กระทั่งผิดหวังเล็กน้อย หรือผิดหวังมากกับความล้มเหลวของตนเอง พวกเรากลับทำตัวไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะเริ่มบรรเทาความเจ็บปวดนี้จากไหน ในขณะที่ทุกบ้านมียาปฐมพยาบาลเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นแอสไพรินหรือเครื่องมือเช่นสำลีผ้าพันแผล แต่บาดแผลจากจิตใจเรากลับไม่รู้ตัวเองว่าจะต้องใช้ยาสูตรไหน เครื่องมืออะไรมายับยั้ง หนังสือซ่อมแซมส่วนสุขที่สึกหรอ Emotional First Aid ดอกเตอร์กายวินเขียน แปลเป็นภาษาไทยโดยลลิตาผลพารา เป็นหนังสือที่ไม่ต้องการมาแทนที่จิตแพทย์ แต่เป็นเสมือนตู้ยาสามัญประจำบ้าน เป็นชุดพยาบาลจิตใจเราเบื้องต้นไม่ให้แผลลุกลามบานปลาย ทั้งหมดหนังสือเล่มนี้มีอยู่หลายบท เป็นต้นว่า บทที่หนึ่ง ความเจ็บปวดทางอารมณ์ ทำไมแม้แต่การถูกปฏิเสธที่ไร้สาระยังสร้างความเจ็บปวด บทของการถูกปฏิเสธ ที่พูดถึงเรื่องราวของความเจ็บปวดทางอารมณ์ ความโกรธ ความก้าวร้าว การเคารพตัวเองที่บุบสลาย และการโทษตัวเอง บทที่สองเรื่องราวของความเหงา เมื่อความเหงากับการสูบบุหรี่มีอะไรเหมือนกัน และความเหงาสามารถติดต่อกันได้ บาดแผลทางจิตใจที่เกิดจากความเหงาเป็นอย่างไร แนวทางรักษาจะต้องทำอย่างไร และบทที่สามการสูญเสียและเหตุการณ์สะเทือนใจ พูดถึงบาดแผลทางจิตใจจากการสูญเสียและเหตุการณ์สะเทือนใจ พูดถึงเรื่องราวของหนทางการรักษาบาดแผลทางจิตใจ แนวทางการรักษาจะทำอย่างไร พูดถึงเรื่องราวของเมื่อไหร่ที่จะจำเป็นจะต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต บทที่สี่เรื่องราวของความรู้สึกผิด ผิดที่ทำให้มีโทษและเกิดความสัมพันธ์ มีบาดแผลจิตใจเกิดจากความรู้สึกผิด เรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ตีบตันและจะรักษาอย่างไร รวมถึงการกลับไปใช้ชีวิต บทที่ห้าเรื่องราวของการคุ้นคิด สะเก็ดแผลทางอารมณ์เราจะทำอย่างไร การเติมความรู้สึกที่จะยับยั้งความทุกข์ รวมถึงเรื่องราวของความสัมพันธ์อันตึงเครียด การเบี่ยงเบนความเจ็บปวดทางอารมณ์เราจะทำอย่างไร บทที่หกเรื่องของความล้มเหลว ความล้มเหลวจากบาดแผลทางจิตใจ การยอมรับสภาพและความรู้สึกพึ่งตัวเองไม่ได้จะแก้ไขอย่างไร และบทที่เจ็ดเรื่องของการเคารพตนเอง เมื่อเคารพตนเองต่ำบาดแผลก็จะเกิดขึ้น เมื่อบาดแผลเกิดขึ้นเราจะรักษาอย่างไร จะเสริมสร้างพลังให้ตนเองได้อย่างไร ทั้งหมดคือตู้ยารักษาความเจ็บเบื้องต้น ทั้งหมดนี้เป็นประสบการณ์ที่ด็อกเตอร์กายวินเอามาเขียน เป็นหนังสือที่น่าสนใจที่จะช่วยเหลือพวกเราในยามที่เจ็บป่วยทางใจแล้วไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปนะครับ ปู่แอดจนตก็เอามาแนะนำให้พวกเราลองไปเหลียวดูบนแผงหนังสือเป็นหนังสือที่น่าสนใจและแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรื่องของคลิปแนะนำประจำสัปดาห์นี้ สำหรับปู่แอดจนตเป็นคลิปเก่า ที่เกิดขึ้นหลายปีแล้ว และเป็นคลิปที่มียอดวิวประมาณหนึ่งล้านเศษ เรื่องราวของลุงป้อม ประวิตรวงษ์สุวรรณกับหวานใจของลุงป้อม ชลรัศมีงาทวีสุข วงเล็บขนาดนั้นชื่อของเธอยังไม่ปรากฏชัด นามสกุลแท้ๆคืองานทวีสุขต้องขออภัยณที่นี้แต่ขออนุญาตไม่แก้ไข เพราะเป็นความผิดพลาดที่อยากบันทึกเอาไว้ว่าปู่แอดจนตก็ผิดพลาดได้ คลิปนี้ นำเสนอเมื่อประมาณหกปีที่แล้วเกือบเจ็ดปีแล้ว แล้วแน่นอนเป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ ที่ถึงวันนี้ทุกคนล้วนรู้แต่ไม่มีใครพูด เรื่องราวความสัมพันธ์ของคนสองคนนี้ปรากฏชัดตั้งแต่เรื่องของทริปเมษาฮาวาย หากใครจำได้มีคนที่มีรายชื่อไปในทริปไปฮาวายนั่นก็คือเธอคนนี้ชลรัศมีงานทวีสุข แต่เมื่อไปขุดถึงรายละเอียดปรากฏว่าไปเจอระฆังที่แม่สวย ระฆังคู่สองใบ ใบแรกที่อยู่ด้านหน้าเขียนว่าชลรัศมีงานทวีสุขทิพย์ ใบที่สองเขียนว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแขวนห้อยกันแบบนี้ แล้วตามไปดูรายละเอียดก็จะปรากฏว่า มี งาน ทำบุญที่สองคนนี้ปรากฏร่วมกันถ่ายรูปมาหน้าพระ แสงแก้วโพธิญาณที่แม่สวย เพราะฉะนั้นเรื่องราวความสัมพันธ์แบบนี้หลายคนอาจจะบอกว่ามันมีไม่จริง แต่ปรากฏว่ามันมีหลักฐานเชิงประจักษ์ แล้วสำหรับคุณทิพย์ต้องขออนุญาตเอาความจริงมาพูด วันนี้มันก็คือหนึ่งหน้าในประวัติศาสตร์มีคนได้ยินเรื่องนี้อย่างน้อยหนึ่งล้านคน ข้อมูลข้อที่จริงอยู่ในคลิป ย้อนรอยขวัญใจ ลุงป้อม ชลรัศมีงานทวีสุขกับตำนานระฆังคู่ที่แม่สวย ทั้งหมดคือบันทึกไว้ในหอจดหมายเหตุของข่าวของปู่แอดหนึ่งใน เจ็ดพัน คลิป กลับไปดูกลับไปฟังกันนะครับสำหรับคนที่สนใจ สำหรับคลิปแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เป็นคลิปที่เพิ่งจะนำเสนอเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาของสำนักข่าวสด The Future of Thailand อนาคตประเทศไทย บทเรียนหลังความพ่ายแพ้กับพิธาลิ้มเจริญรัตน์ อดีตว่าที่นายกรัฐมนตรี อดีตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล ผู้ซึ่งเคยเป็นความหวังทางการเมืองของคนไทยทั้งประเทศ The Future of Thailand อนาคตของประเทศไทยเป็นหนังสือที่เขียนขึ้น ในฐานะที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นเหมือนคนธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ใช่นักการเมือง เป็นการเล่ามุมมองทางเศรษฐกิจทางสังคม สิ่งแวดล้อม รวมถึงอนาคตของประเทศไทย ผ่านสายตาที่มองไกลมากกว่าเกมแห่งอำนาจ พิธาลิ้มเจริญรัตน์จะพูดถึงว่าหลังจากวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองแล้ว ชีวิตเขาเปลี่ยนไปอย่างไร ประชาธิปไตยของไทยวันนี้ขาดอะไรมากที่สุด และถ้าประเทศไทยยังสิ้นหวังอยู่ พิธาลิ้มเจริญรัตน์อยากฝากอะไรถึงประชาชนชาวไทย สิ่งที่อยากจะสื่อสารผ่านหนังสือ The Future of Thailand อนาคตของประเทศไทย บทเรียนความหวังอนาคตที่ดีกว่ากับพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เป็น ยี่สิบ นาทีที่เป็นคลิปที่ปู่แอดจนต ไม่เสียใจไม่ผิดหวัง ที่จะได้แนะนำ และจะรู้สึกเสียดายเป็นอย่างยิ่งถ้าไม่ได้พูดถึงคลิปนี้ วันนี้อยากจะฝากไว้ และอยากจะให้พวกเราไปดูกัน ถึงเป็นคลิปที่วันนี้มีคนดูไม่มาก แต่น่าเสียดายถ้าเราไม่ได้ดูเล่มคลิปนี้นะครับ สัปดาห์นี้ก็เดินทางมาถึงจุดสุดท้าย แน่นอนว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้รัฐบาลใหม่ ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ รัฐบาลเสียงข้างน้อย เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทย แต่มันเป็นเพียงนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล ที่มาทำหน้าที่การยุบสภา และเปิดประตูสู่การแก้รัฐธรรมนูญ เปิดประตูสู่การที่ประชาชนจะต้องตัดสินใจเลือกทางเลือกของตนเองอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นปลายเดือนมีนาคมถึงต้นเมษายน หลังจากนั้นเราก็จะตัดสินใจอนาคตของประเทศนี้ ผ่านมือของเราเอง ถึงแม้ ไม่สามารถกำหนดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมีมือที่มองไม่เห็นในระบอบช้างกลางห้องคอยเป็นผู้กำกับเวที แต่หากประชาชน ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างล้นหลาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มือที่มองไม่เห็นก็จะต้องถอยหลัง เข้าไปนั่งอยู่หลังเวที เพราะเสียงประชาชนหน้าเวทีมันดังถล่มทลายเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องค่อยๆสร้างความตระหนักรู้ รณรงค์ให้ประชาชนตื่นตัว ตัดสินใจอนาคตของตัวเองด้วยมือของตนเอง ตัดสินใจอนาคตของประเทศของลูกหลานของพวกเรา ด้วยมือของพวกเราเอง หากเราร่วมกันรณรงค์ให้เกิดความตระหนักรู้ ประชาชนส่วนใหญ่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียง กระแสจะชนะกระสุน คืนหมาหอนก็จะไม่เกิดขึ้น หมาจะถูกขังเข้ากรงกันหมด เพราะฉะนั้นอยู่ที่มือของพวกเรา อยู่ที่ความตระหนักรู้ของพวกเราว่าเราจริงจังกับสิ่งเหล่านี้แค่ไหน ฝากเอาไว้นะครับ เพราะมันเริ่มเป็นประถมบท เริ่มนับถอยหลังแล้ว จากวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ และนับถอยหลัง หนึ่ง สอง สาม ไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ และเมื่อจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ถอยหลัง หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยสิบแปด จนถึงวันที่หนึ่งและวันที่ศูนย์ อนุทินชาญวีรกุลแถลงต่อประชาชนทุกคนว่าจะไม่มีวันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นนี่คือความชัดเจน ขอให้ทุกคนเตรียมตัวไว้ เราจะได้ตัดสินอนาคตของประเทศนี้ด้วยมือของเราเองอีกครั้งหนึ่ง ด้วยจิตคารวะ จากปู่แอดเจ้านอต่อกาแฟหมดแก้วแล้ว พบกันในสัปดาห์หน้านะครับ